เมื่อ เราได้สวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แล้วขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราได้ให้ว่างๆคลายความผูกพันในทุกสิ่ง แล้วก็ รวมใจของเรา กลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติ ว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งจำง่ายๆก็อยู่บริเวณกลางท้องนะจ๊ะ ในระดับที่เนื้อสะดือ ขึ้นมาสองนิ้วมือ สำหรับนักเรียนใหม่ก็ประมาณเอา ว่าอยู่แถวๆนี้นะจ๊ะ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่ม หยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงเนี้ย หลังจากที่ท่าน ปล่อยวางคลายความกังวลจากทุกสิ่ง ไม่ติดอะไรเลยแม้กระทั่งชีวิต เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าไม่ได้พบหนทาง ที่จะพ้นทุกข์ก็ไม่ลุกจากที่ คือเมื่อใจท่านปล่อยวางแล้ว ไม่ติด ยึด ในคนสัตว์สิ่งของแม้กระทั่งชีวิต ใจก็ปลอดโปร่ง ว่างเปล่า จะมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้ จนกระทั่งพอถูกส่วน ก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็เห็นดวงธรรม เบื้องต้น ความบริสุทธิ์เบื้องต้นปรากฏขึ้นที่กลางกาย เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวัน แต่ยิ่งกว่านั้นสว่าง ใส บริสุทธิ์เหมือนกับเพชร ที่เจรไนแล้วหรือยิ่งกว่านั้น ใสเกินใส สว่างเกินความสว่างใดๆในโลก กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่เรียกว่าปฐมมรรค ในดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน และภายหลังจากนั้นท่านก็ตามเห็นเข้าไป คือใจหยุดนิ่งไปตรงกลางดวงไปเรื่อยๆในสุดก็เห็นไปตามลำดับ เห็นในสิ่งที่มีอยู่ในตัว ไปตามลำดับ กระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพาน ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เข้าถึงกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นกายธรรม ที่มีลักษณะ สวยงามมาก เกศดอกบัวตูม นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนานิ่ง สงบอยู่ภายใน ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูมตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียรที่มีเส้นพระศกเส้นผมขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ตั้งอยู่บนพระวรกาย ที่งดงาม ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ ในอริยาบถนั่ง เจริญสมาธิภาวนา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายนั้น ใส บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายได้ ไปสู่อายตนะนิพพาน เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเดินตามรอยของท่าน ท่านทำอย่างไร เราก็ต้องทำอย่างนั้น เมื่อท่าน ดับทุกข์ได้ อย่างไรเราก็จะดับทุกข์ได้อย่างนั้น ท่านเป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะนั้นเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องหยุด ใจให้ได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวนี้ ต้องจำเอาไว้ว่าใจหยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ ที่จะให้บรรลุมรรคผลนิพพาน ดับทุกข์ได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะนั้นหลักของเราคือต้อง นำใจกลับมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เรามีความปรารถนา ที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริง ความสำเร็จในชีวิต ความสมหวังในชีวิต ที่ทำให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดจนไม่ปรารถนาอะไรอีกเลย แต่ว่า สิ่งที่เราได้แสวงหานั้นน่ะ เราหาไม่เจอเพราะแสวงหาผิดที่ ไปหานอกตัว ตามความเข้าใจของเรา จนกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังกล่าวนั่นแหละ ท่านค้นพบในตัวของท่าน เราก็ต้อง ทำแบบท่าน คือมองเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดใจเอาไว้ ที่กลางกายฐานที่เจ็ด โดยเบื้องต้นของเราต้องกำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้น เพื่อใจ จะได้มาอยู่ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด บริเวณกลางท้องในระดับที่เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนี้ บริกรรมนิมิตก็คือภาพทางใจ ให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา จะเป็นภาพอะไรก็ได้ แต่ดีที่สุดก็คือสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัย เพราะว่า ระลึกนึกถึงท่านแล้ว ใจเราจะใส จะสะอาดจะบริสุทธิ์ เช่น นึกถึงพระแก้วขาวใส แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะนึกเป็นดวงใสๆแทนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือธรรมรัตนะ ก็ได้ หรือจะนึกถึงภาพพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย มหาปูชนียาจารย์ของเรา แทนสัญลักษณ์ของสังฆรัตนะก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ เรา ชอบอย่างไหนนึกง่าย เราก็นึกอย่างนั้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น หรือเราอยากจะ หยุดใจนิ่งเฉยๆ ไม่กำหนดบริกรรมนิมิตดังกล่าวก็ได้ ถ้าเรามั่นใจว่าเราสามารถ ทำความรู้สึกว่าใจมาอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ ถ้าเรามั่นใจอย่างนี้ก็ไม่ต้องนึกเป็นภาพก็ได้ เอาใจนิ่งๆ ผลสรุปก็คือจะนึกเป็นภาพก็ได้ หรือไม่นึกเป็นภาพจะหยุดนิ่งๆตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ โดยไม่ต้องใช้กำลังในการท่อง เหมือนเป็นเสียงที่ละเอียด สำนึกลึกๆดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ดังออกมาจากในกลางท้องเรา อย่างสม่ำเสมอ ไม่เร็วไป ไม่ช้าไป ให้พอดีพอดี และใจของเราก็ ค่อยๆประคองให้ หยุดให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ถ้านึกเป็นภาพ องค์พระดวงแก้วหรือ พระเดชพระคุณหลวงปู่อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ต้องค่อยๆนึก เหมือนเรานึกถึง ภาพดอกบัวดอกกุหลาบดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ภาพที่เราคุ้นเคยนั่นแหละ สิ่งไหนคุ้นมากมันก็จะนึกได้ง่ายมาก ชัดมาก ถ้าสิ่งไหนเราไม่คุ้นเคยก็นึกได้ยากหน่อย ชัดน้อยหน่อย ก็ไม่เป็นไร สำคัญวิธีการนึกต้องค่อยๆนึก นึกเบาๆสบายๆนึกเหมือนไม่ได้นึกงั้นแหละ นึกธรรมดานะ ไม่ชัดก็ไม่เป็นไร เพราะวัตถุประสงค์ต้องการให้ใจ มาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆที่กลางกายตรงนี้นะจ๊ะ เพราะนั้นก็ค่อยๆนึกไป ประคองใจก็ค่อยๆประคองภาวนา เบาๆในใจ ให้ดังออกมาจากกลางท้อง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง หรือจะเป็นคำที่เราคุ้นเคยก็ได้ ก็ไม่ได้ผิดวิธีการอะไร แต่คำที่เหมาะสมกับการ นึกถึงภาพที่กลางท้องนั้น ต้องคำยาวสักนิดหนึ่ง ใช้ห้าคำนี่แหละ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ดังออกมาจากในกลางท้อง อย่างเบาสบาย เบื้องต้นเราก็ต้องฝึก ฝึกใจให้หยุด ให้นิ่งนุ่มให้ได้ซะก่อน จะเพิ่งไปคาดหวัง ว่าเราจะต้องทำทีเดียวละให้มันสมบูรณ์เลย นั่งไปประคองใจไป แม้ บางช่วงจะฟุ้งบ้างก็ช่างมัน จะเมื่อยบ้างก็ช่างมัน จะง่วงบ้างก็ช่างมัน ก็ค่อยๆประคองไป ถ้าใจเราปล่อยวาง คลายความผูกพันในทุกสิ่งได้ จริงๆแล้วแล้วก็ ใจมันจะนิ่งๆเพราะมันจะไม่คิดอะไรเลย ปล่อยวางเพราะเบื่อหน่ายในสิ่งเหล่านั้น ที่เบื่อหน่ายเพราะเมื่อพิจารณาไปตามความเป็นจริง ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งแล้วแล้วก็ จะเห็นว่าสิ่งนั้นมันไม่ได้มีแก่นสารอะไรสำหรับชีวิต มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลายไป แม้แต่กายมนุษย์หยาบของเรานี่ก็เช่นเดียวกัน มันเหมือนกันแหละจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ ผูกพันไปก็แค่นั้น ไม่เกิดประโยชน์ แต่มันเกิดโทษคือเสียเวลาและอารมณ์ เพราะฉะนั้นเราก็ วางใจเพราะเราก็ ผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นมามากนานพอสมควรแล้ว จนกระทั่งหมดเวลาของชีวิตไปเยอะทีเดียว แล้วเราลองนึกย้อนหลังไปดูเถอะว่า มันไม่ได้ ให้ความสมหวังในชีวิตเลย ได้แค่ความเพลินเพลิน ชั่วคราว แล้วก็เพลียๆอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้น เราก็วางใจนิ่งๆ สบายๆแต่ใจหยุดนิ่งทุกส่วนเดี๋ยวก็ จะเห็นกันไป ตามลำดับ นะจ๊ะ โดยเฉพาะวันนี้ เราก็ต้อง นั่งให้ ใจใสๆเป็นพิเศษ เนื่องจากในวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสองสิงหาคม เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ ในสภาวะระมหามงคลสมัยนี้เนี่ย พวกเรา ซึ่งเป็นพระสกนิกรของพระองค์ท่านก็จะได้ ตั้งใจพร้อมเพรียงกันปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ท่าน เราว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระองค์ทรงเป็นที่รักยิ่ง และเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ทุกหมู่เหล่า ตลอดระยะเวลายาวนาน พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายและพระหฤทัย บำบัดทุกข์บำรุงสุข พระสกนิกรไทยทั่วโลก โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระเมตตา พร้อมทั้งพระปรีชาสามารถ และพระวิริยะอุตสาหะ พวกเราทุกคนในฐานะพระสกนิกร รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ จึงได้พร้อมใจกัน มาปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องตั้งใจปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อเพิ่มพูน พระบารมี และแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในพรรษานี้ เราก็ จะต้องตั้งใจประพฤติตนเป็นพระสงฆ์นิกรที่ดี จะเลิกทำในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย แล้วก็จะได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกวันไม่ให้ขาดเลย รวมทั้งจะทุ่มเทสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ ให้สมกับที่เราเป็นลูกแก้ว ของแม่แก้ว และก็แม่ผู้บังเกิดเกล้าของเรา เพราะฉะนั้นในตอนนี้ ให้ลูกทุกคน ทำใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ ให้ใจใสๆ หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ นะจ๊ะ